บ้านผมราคา 100 ล้านบาทจริงไหมอ่ะ ผมขออนุญาตไม่ตอบ แต่ผมบอกว่าจริงๆมูลค่าของมันเท่ากับ 100 รอยยิ้ม ที่ผมบอกแบบนี้ครับ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าทางตัวเงินได้เลย แต่สิ่งที่บ้านมีมูลค่าแตกต่างกัน คือความสุขของคนในบ้านมากกว่า คนที่อาศัยอยู่ในบ้านของผมมีคุณภรรยา ลูกชาย ลูกสาว ที่มีความสุขกับผมไปในทุกๆวัน มีพื้นที่เขาได้วิ่งเล่น เล่นสไลเดอร์ ตื่นมาวิ่งไปข้างหน้าบ้าน บอกป๊าป๊าไปส่งหน่อย ผมไปรับกลับมากินข้าวด้วยกัน นั่งรถกอล์ฟไปซื้อขนมปังมากินกัน พวก moment เหล่านี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลย ผมว่าเราควรจะต้องเลิกพูดเรื่องของราคาที่เป็นตัวเงิน บ้านในฝันจริงๆของผม ผมไม่มี เพราะมันไม่ได้อยู่ในฝันของผมอีกต่อไปแล้วครับ ณ ปัจจุบันมันคือบ้านที่อยู่ในความเป็นจริงของผมที่ผมได้อาศัยอยู่กับคนที่ผมรัก และผมต้องการให้เขามีความสุขที่สุด ผมเชื่อว่าบ้านในฝันของทุกๆคน ไม่ว่ามันจะมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะประเมินค่าไม่ได้โดยความสุขของคนที่อาศัยอยู่ในนั้น คำตอบผมมีแค่นี้ครับ